วันนี้พบกับ Fighter Deck List นะครับ ก็จะเป็น list ของ Aquaforce V ตัวเกรดสามที่เราใส่ก็จะมี Maelstrom สี่ใบ Naval Gazer Dragon สี่ใบ Reptile Dragon อันนี้ใส่ใบเดียวนะครับ เอาไว้วางช่อง Accel เมื่อตี wave ที่สี่เนี่ย พลังจะเพิ่มขึ้น สองหมื่น เมื่ออยู่ช่อง Accel เนี่ย ก็จะกลายเป็น สี่หมื่นสองพัน แรงมากๆ เกรดสองนะครับ ก็จะมี Algos สี่ใบ มี Tidal Assault สี่ใบเหมือนกันนะครับ แต่แค่นี้แค่คนละ art กันเฉยๆ ต่อมา Storm Rider Baal ใส่สามใบนะครับ เอาไว้ทำ wave ตัวหนึ่ง เกรดหนึ่งนะครับ ก็จะมี วิเวนนา Battle Siren วิเวนนาสี่ใบครับ กองทหารเพนกวินสี่ใบเหมือนกัน เกียร์ไนท์ทีโอสี่ใบนะครับ Storm Rider อันนี้ใส่ใบเดียว เกรดหนึ่ง ยืน เก้าพัน trigger นะครับจะเป็น Critical สี่ใบ Front สี่ใบเหมือนกัน Draw พี จี สี่ใบ และสุดท้ายก็ Heal สี่ใบนะครับ นี่คือตัวเริ่ม สามารถเปลี่ยน Critical ออกสักสองใบเพื่อใส่ Draw แทนได้นะครับ เพื่อความสมดุลนะ แต่ว่าอันนี้ผมเอามาตี ก็ขอบคุณครับผม